เขานั่งขวางทาง <laughs> นั่งขวางทางไม่ให้ใครมาใกล้นะคะ เมื่อกี้เขากล้องจะเดินมาเขาขวางเขากล้องไว้เขาโวยวายเขากล้องนะคะ ไม่ให้เขากล้องเนี่ยมาใกล้ลูกเขา แล้วเมื่อเช้าเนี่ย จ้าจ้าจ้าแม่กำลังเล่าเรื่องหนูไงคะ จ้า เมื่อเช้าเนี่ย น้องๆเข้าไปดูดูดูลูกใช่ไหม พวกสี่กุมารพวก เด็กๆทั้งหลายอะค่ะ ไปดูลูกเขา เขาไล่กระเจิงกันหมดเลยทั้งบ้านเลยนะคะ ไล่กระเจิงหมดเลย เด็กๆพวกนั้นตกใจหนีกันหมดเลย และไม่กล้ามาอีกเลยนะคะ ไม่กล้าเข้ามาอีกเลย มีข้าวใหม่คนเดียวที่ไม่ถูกไล่ เออ เพราะข้าวใหม่วิ่งไม่ได้ <laughs> ข้าวใหม่คนเดียวไม่ถูกไล่วิ่งไม่ได้นะคะ วิ่งกันกระเจิดกระเจิงกันไปหมดเลยนะคะ นกน้อยนี่กระโดดหนีแทบไม่ทันเลยนะคะนกน้อย จ้า หวงลูกหวงลูกมาก ใครเข้าใกล้ก็ไม่ได้เดี๋ยวแม่จะแอบไปเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมผมก็จะเดินไปหาลูกเห็นไหมลูกอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกอยู่ตรงนี้ เห็นไหมนำหน้าแม่เลย นำหน้าแม่เลย ลูกอยู่ไหน ลูกอยู่ไหน ไหนไหนลูกอยู่ไหน ฮะโอ้ยลูกอยู่ไหนลูก โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกนอนเหรอ ลูกนอนเหรอ เอาลูกนอนลูกนอนอ้าวเปลี่ยนกันทับแล้ว ตอนแรก ตัวลายเปิดทับเอ้ยตัวลายเอ้สามสีทับลายเปิดตอนนี้ลายเปิดทับสามสี <laughs> โอ้ยน่ารักน่าเอ็นดู น่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยโอ้ยอย่าดันมือแม่สิลูกอย่าดันมือแม่ จ้า ไม่มีใครทำร้ายลูกหนูนะคะลูก ไม่มีใครทำร้ายลูกหนูโอ้ยห่วงห่วงมากห่วงลูกมาก ลูกของหนูเออลูกของหนูครั้งแรก <laughs> อ๋อลูกหนูครั้งแรกเหรอคะลูกหนูครั้งแรกอ๋อ หนูได้เลี้ยงลูกครั้งแรกใช่ไหม แม่ดูเอานะหนูรักลูกหนูแค่ไหนแม่ดูเอา <laughs> หนูรักลูกหนู ชื่ออะไรดี ชื่อว่าไงดี ฮะสองสาวเนี่ยน่าจะเป็นผู้หญิงแหละ ดูนะคะห่วงลูกห่วงลูกดูนะคะ ไล่เข้ากล้อง <laughs> เข้าใหม่รอดอยู่คนเดียว ห่วงลูกเข้ากล้องมาอยู่กับแม่ตรงนี้ห่วงแม้กระทั่งแม่เนี่ย นะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะแม่มาอยู่กับเข้ากล้องดูนะเขาจะตามมาไหม เดี๋ยวนะ ไม่ตาม ไม่ตาม <laughs> หวงลูก หวงลูกมาก เข้ากล้องมาใกล้ไม่ได้ มาใกล้แม่ก็ไม่ได้ เข้าใหม่จะโดนไหม เข้าใหม่ เข้าใหม่จะถูกไล่ไหมลูก ฮะ <laughs> ไล่เข้าใหม่ก็วิ่งไม่ทัน เออ ถ้าไล่เข้ากล้องก็กล้องวิ่งหนีทัน ถ้าไล่เข้าใหม่ เข้าใหม่วิ่งไม่ทันนะลูก โอ้ย หวงลูกมาก หวงมากๆเลย ใครเข้าใกล้ก็ไม่ได้ ห้ามใครเข้าใกล้ เดินผ่านเฉยๆยังไม่ได้เลย เมื่อเช้านี้โอ้โห กลุ่มนั้นวิ่งกันฮือเลยนะคะ ฮือเลย โดนเจ้าแม่ <laughs> เจ้าแม่แตงกวาไล่ <laughs> กล้องเป็นไง กล้อง กล้องไม่กล้าเข้าใกล้เลยใช่ไหมลูก กล้องกลัวเลยใช่ไหม ฮะ กล้องกลัวเลยเหรอลูก กลัว กลัวแม่ลูกอ่อนนะลูก โอ้ย ดูฉันเนี่ย ลูกน่ารักมากเลย จ้า โอ้ย เอามือ เขาเอามือมาลูบหน้าแม่ เนี่ย เมื่อกี้ เอามือมาลูบหน้าแม่ โอ้ย ไม่ให้ไปถ่ายใกล้ๆ เนี่ยค่ะ เมื่อกี้แตงกวาเอามือมาลูบ มาลูบหน้าแม่ เอ้ย เสียดายถ่ายคลิปไม่ได้นะคะ เห็นแม่มาใกล้ลูกเขา แล้วเขาก็เหมือนห่วงลูก เหมือนกับว่าอย่ามาถ่ายลูกหนูบ่อยๆนะ ใช่ไหม ไม่ถ่ายไม่ได้ ต้องถ่ายลูก เพราะพ่อแม่แม่อยากเห็น พ่อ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 แม่แม่ เอฟ ซี อยากเห็นลูก แม่ จะเป็นไรไปเนี่ย อันนั้นเนี่ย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  ห่วงลูก ห่วงลูก โอ้ย ห่วงลูก จ๋าจ๋าจ๋าลูกจ๋าจ๋า ห่วง ห่วงมาก อืม ลูกหนู หนูรัก หนูห่วงของหนูนะลูกเนาะ ห่วงมาก <laughs> ห่วงลูกมากเลย น่ารักน่าเอ็นดูจังเลย น่ารักน่าเอ็นดูจังเลย อยากเห็นหน้า อยากเห็นหน้าคนนี้ เยอะเยอะ มีเสียงแล้วนะ มีเสียงแล้วนะ เดี๋ยวลูก เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขอจับนิดนึง มีเสียงแล้วนะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวนะดู นี่นี่มีปานที่ปากเห็นไหม มีปานที่ปาก มีเสียงแล้วน่ารักมากเลย เสียงแมวน้อย อ่ะลูกอ่ะ อืมอ่ะไม่เป็นไรนะลูกนะ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะลูก แม่ไม่ได้ทำร้ายลูกของหนูนะคะ แม่แค่อยากดูเฉยๆนะ มีเสียงแล้ว เออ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  แม่ไม่ทำร้ายลูกหนูลูกไม่ได้ทำร้ายลูกหนู คาบไปคาบไป อึบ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 อืมคาบไปละ คาบไปละ ขอดูหน้าหน่อยก็ไม่ได้ เอ๊ะหวง หวงเหรอลูก ไม่มีใครทำร้ายลูกหนูหรอก ไม่มีใครแย่งลูกของหนูไปหรอกลูก เขาหวงลูกเขานะคะ คนเก่ง <laughs> เก่งจังเลย เอ๊ะเลี้ยงลูกเนี่ยลูกกินนม ลูกใครใครก็รักเนาะ ไม่ว่า คนหรือสรรพสัตว์นะคะ ลูกใครใครก็รัก ไม่มีใครแย่งแล้วนะ มีใครทำร้ายแล้วนะ นอนซะเออนอนซะ เวลาแม่ไปนั่งที่อื่นเขาก็ลุกออกจากลูกไปเฝ้าแม่นะคะ เวลาแม่มานี่เขาก็ตามมา เนี่ย แม่ไปนั่งตรงเก้าอี้เขาก็ไปนั่งเฝ้าแม่ใต้เก้าอี้เนี่ยค่ะตรงนั้นนะคะ ตรงเข้าใหม่อยู่ตรงนั้นนะแม่ไปนั่งเก้าอี้ตรงนั้นนะคะเขาก็ไปไปเฝ้าแม่อยู่ใต้เก้าอี้ตรงนั้นนะคะ แม่เดินมาดูมาดูลูกเขาเขาก็เดินตาม <laughs> เดินตามทุกที่ อยู่นี่แหละ แม่ไม่มาละ อยู่กับลูกตรงนี้แหละนะ <laughs> เก่งนะเกิน ไอ้สาวน้อยของแม่เนี่ยกางเกงก็ไม่ใส่เนี่ย ฮะ เขาไม่ถูกกับเข้ากล้อง แม่อุ้มมาแม่อุ้มแม่อุ้มแม่อุ้ม แม่อุ้มนะ